ชาวราศีเมษทุกท่านในช่วงของเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นั้นถือว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันหมั่นเพียรในด้านของการงานการทำมาหากินนั้นจะมีความสำเร็จจนกระทั่งท่านตั้งตัวได้เพราะความขยันของท่าน ท่านเป็นคนดีมีความอดทนท่านเป็นคนที่เรียกว่าพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จดังใจที่ท่านต้องการงานที่ท่านทำนั้นจะมีการผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีติดไม่มีขัดอะไรทั้งนั้นผลงานของท่านนั้น จึงพึงพอใจกับผู้ที่พบเห็นและผู้ที่ร่วมงานด้วยกันในช่วงนี้จึงทำให้ท่านนั้น ตั้งเนื้อตั้งตัวได้บางคนก็มีฐานะที่ดีในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีความร่มเย็นเป็นสุขในด้านของจิตใจทำอะไรก็จะมีความสมปรารถนาทุกประการในช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นคนอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าโชคดีโชคดีในช่วงของปีใหม่แล้วในช่วงของเดือนมกราคมในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองรวมถึงในเรื่องของการงานในช่วงนี้การงานท่านทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นการกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความสำเร็จมารออยู่แล้วในช่วงนี้ท่านจะประกอบกิจการอะไร ก็จะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการค้าขายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านลงมือการค้าขายในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาค้าขายนั้นก็ถือว่า ท่านจะหยิบจับอะไรก็ได้ท่านจะขายอะไรก็ดี ท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์อันนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังทำอะไรก็ทำจริงทำแล้วจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของวันที่สองของเดือนมกราคมอันนี้ชาวราศีเมษนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงในช่วงนี้จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความสำเร็จอย่างมากมาย รวมถึงในเรื่องของการงานของท่านในช่วงนี้นับว่าดีกว่าในช่วงก่อนนั้น เรามาพูดถึงในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีเมษนั้นจะไม่ค่อยดี ท่านจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอชาวราศีเมษนั้น ในช่วงของการทำงานหรือว่าการทำมาหากินก็ถือว่าลำบาก ในช่วงก่อนนั้นติดขัดอยู่เสมอบางทีก็ร่างกายและ สุขภาพของท่านก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักบางทีบางครั้งนั้นทำอะไรก็มีการเหน็ดเหนื่อยและมีการท้อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำบางสิ่งบางอย่างนั้น งานที่ทำง่ายก็กลับกลายเป็นงานยากเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนนั้นชาวราศีเมษจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ต่อจากนี้ไปในช่วงของวันที่สิบสี่อีกครั้ง จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ชาวราศีเมษก็จะมีความกระตือรือร้น เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั้นถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะไปรับจ้าง ก่อสร้างหรือว่าจะทำอะไรก็จะมีชื่อมีเสียงโด่งดังจะมีคนให้บริการหรือว่ามีคนใช้บริการท่านอีกมากมายท่านเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับ ของรัฐบาลท่านก็จะมีเจ้านายที่เอ็นดูและรักใคร่ท่านอยู่เสมอ ในช่วงของวันที่ยี่สิบอีกอย่างหนึ่งจะมีดาวพระพุธนั้น เข้าสู่ในราศีมังกรอีกหนึ่งดวงก็จึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอย่างมากมายในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำกันสม่ำเสมอ งานที่ท่านที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานดีๆมีชื่อเสียงถ้าหากว่าทำ ทำรวมกันก็จะมีความสำเร็จอย่างมากจะมีการเข้าใจกันดีและจะมีการ อาศัยในช่วงนี้มีการปรึกษาหารือกันได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆในเรื่องของการทำมาค้าขายการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมีกำไรก็เอามาแบ่งกันในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนมกราคมถัดมาอีกหน่อยในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่า ในช่วงของเดือนมกราคมในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีเหตุเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษได้ ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการทำมาค้าขาย อาจจะมีการละเงาะละแงะหรือว่ามีการแข่งแย่งชิงดีกันกับคนที่เข้ามาขายคู่กับเรา เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการงาน การงานก็ถือว่าดีจะมีอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าหางานง่าย ทำงานอะไรก็มีคนให้กำลังใจ และมีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าท่านอยากจะได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ จะได้บ้านได้รถหรือว่าได้สิ่งของแพงๆ ท่านก็ย่อมจะได้ในช่วงนี้ บางคนนั้นมีเงินมีทอง จนเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ ถือว่าชาวราศีเมษนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สามสิบนั้น ให้ท่านระวังเพราะว่ามีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกัน อันนี้จะทำให้ตัวท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนัก ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านหมั่นทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการสร้างกุศลค้ำจุนให้ชีวิตของท่านนั้นมีความสุขสดใสก็จะดีในช่วงนี้ท่านหมั่นทำบุญเข้าไว้ ในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านในช่วงนี้อาจจะมีการกระทบกระเทือนในเรื่องของ ดวงดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันภายในช่วงของวันที่สามสิบของเดือนมกราคม อันนี้ท่านระวังไว้ให้มากๆจะเป็นการดี การคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ท่านจะรู้แต่เพียงหน้าแต่ไม่รู้ใจเขาว่าเขาคิดอะไร บางคนก็เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์กับตัวของเขา บางทีก็เข้ามาด้วยใจจริง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่าน ให้ท่านพิจารณาดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ การทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนมกราคมนั้นถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี การประกอบกิจการอะไรก็ถือว่าดีท่าน รีบลงทุนได้เลยในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่าน ใครจะมาว่าคัดค้านก็ไม่ได้ ในช่วงนี้ถือว่าท่านดวงดี ชาวราศีเมษนั้นก็ถือว่าโอกาสทองมาถึงแล้วในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคมนี้นั้นถือว่าดวงชะตาท่านแข็งแกร่ง การปลูกเรือนหรือว่าการทำมาค้าขายนั้นก็ถือว่าในช่วงของเดือนมกราคมท่านจะมีจุดยืนที่ดี การทำมาหากินจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการประกอบกิจการก็จะมีความงอกเงยท่านจะมีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็มีเงินทองเอาไปต่อยอดหรือว่าไปให้เขา เอ่อเขาหยิบเขายืมไปก่อนในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงท่านนั้นยังดียังอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำทำมาหากินของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าสุดยอดถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้าง ก่อสร้างในท้องที่ต่างๆนั้นก็ถือว่าดวงชะตาท่านเปิดให้ดวงชะตาท่านมีงานทำงานก็มารอกันกับในตัวของท่านท่านใดที่เรียกว่ามีงานเข้ามารอก็ถือว่างานของท่านนั้นมีเยอะมีทำอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านใดนั่งรองานหรือว่ายืนรองานอยู่อันนี้ถือว่ายังไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะทำอะไรลงไปในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภเราจะสรุปให้ท่านได้รับรู้ว่าภายในช่วงของเดือนมกราคมชาวราศีเมษนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้เหมือนกับว่าดวงของท่านนั้นเปิดโชคลาภก็จะเข้ามาหาท่านการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดีการงานนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาหาท่านให้ท่านทดลองทำแต่ท่านก็ทำได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีพรสวรรค์ และมีความสามารถโดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ทำให้ครอบครัวท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญเกิดขึ้นในเรื่องของดวงชะตานี้ถือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้งานทำอีกบางทีก็ไปทำงานต่างจังหวัดหรืออาจจะไปทำงานต่างประเทศอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาและงานที่ท่านได้รับมาในช่วงนี้การทำมาหากินก็ถือว่าท่านทำได้ไม่มีการติดลมหรือว่าไม่มีการขาดตกบกพร่องท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีพรสวรรค์ในด้านของการทำงานชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคมนี้จะหยิบจับอะไรก็ให้ท่านมีความสำเร็จอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาแรงอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี